ทั้งหกคน
อ่ะข้อที่สอง
พี่กิ๊กเข้าไปไหน
ไป
ไม่เผื่อมีคนตอบได้
มีคนตอบมาว่ากีตาร์
มีคนตอบยัง
ทุกคน
ทุกคนทุกคนยังนะคะทุกคนยังนะคะยังนะคะยังนะคะ
อะไรนะ
ไล่
อาจจะทายผิดไงเพราะว่าอาจจะ
ข้อหนึ่ง
สุดท้ายไงสมมติ
อันนี้ข้อหนึ่งข้อหนึ่งให้ดูอีกที
เคยร้องเพลงนะ
เคยประกวดร้องเพลงนะ
เปิดคนที่สอง
อ๋อเราให้จะให้เป็นดาวสุดท้าย
ให้เดา
ใช่แล้วก็จะรู้ว่าเป็นใคร
เก็บไว้ในใจก่อนนะจ๊ะเก็บไว้ก่อน
อ่า
เก็บไว้ในใจ
เดาไม่ได้
อันที่สองเลยนะ
เดาไม่ได้
ไปเลย
หนึ่งสองสามฮึบ
ชื่อเล่นสอง
สองพยางค์
ชื่อเล่น
กิ๊กหรือเปล่า
พยางค์
นุ๊กไม่มีแล้วนุ๊กไม่มีคน
ไม่มีแล้ว
กิ๊กก็ไม่มี
คน
กิ๊กกิ๊กไง
นี่ไงเออ
สองพยางค์
นุ้ยนุ้ยนะเขามีสอง
สองพยางค์เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เตรียมคำตอบไว้นะ
เออ
เก็บไว้นะ
เก็บไว้นะคะ เก็บไว้นะคะ
อันที่สามลายลายรอบตัว
เดี๋ยวเราจะให้เวลาตอบนะทุกคน เก็บไว้นะคะ
ผมยาว
ผมยาว ผมยาว
สี
ผมยาว
ก็ได้
เคยประกวดร้องเพลง
กีตาร์ตอนเด็กไงไว้ผมยาว
เออ
เขาไม่ได้บอกช่วงเวลา
กีตาร์ตอนเด็กไงไว้ผมยาว
เคยประกวดร้องเพลง ชื่อเล่นสองพยางค์ผมยาว
นะข้อที่สี่ตึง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 
เฮ้ย
มี
มีรอยสัก
โอ้
เอาละเอาละเอามีนะ
ก็มี
มีนะ
ในใจเหลือแค่สองอ่ะตอนนี้
มีนะ
ผมก็มีแต่ทุกคนยังไม่เห็นไง
เออก็มี
ว่าวันนี้
นะมีนะ
ผมก็มีทุกคนยังไม่เห็น
อ่า
อย่าเพิ่งตัดสินใจ
ไม่
อย่า
ไม่ไม่
ต้องทายแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้
อย่านะคะทุกคน เดี๋ยว แผ่นที่ห้า
ล้างหน้าจอก่อน
โอเคนะคะ ถ้าแผ่นที่ห้าพี่กิ๊กเปิด
เก็บไว้ก่อน
คนแรกที่ทายถูกได้ไปนะคะ
อ๋อ
อ่า
เอาแล้วนะ
พิมพ์
เตรียมไว้นะคะทุกคน
เตรียมพิมพ์
ห้าประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์
ปักมีแค่คนเดียวนะคะทุกคน
ใครวะน่ะ
ไม่มี
พร้อมให้ตอบยัง
ติน
ตอบไปเลย
เคยประกวดร้องเพลง
อ้าวมาแล้วค่ะ คนที่ถูกต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวนะนะ
เฮ้ยจริงๆถ้าเขียนชื่อผิดผมไม่ให้นะ
โอ้ยชื่อผิดชื่อผิด
อุ้ยผิดผิดผิดอุ้ยพี่คิงถูกใช่ปะ
เดี๋ยวนะ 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 ยึดเน็ตนะคะ
ใช่ใช่
คุณคิงถูกต้องค่ะ คุณคิงถูกต้อง
พี่คิงถูก
พี่คิงถูก
คุณคิงถูกต้อง
ขอชื่อจริงนามสกุลพ่อแม่
ไปดูใบเกิดแล้วพี่บูมพี่บูมก็พิมพ์มาก่อนนะว่าตินตินนิวคันทรี
ขอแสดงความยินดีกับพี่คิงด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ดีใจด้วยค่ะ ปฏิทินค่ะ
ทุกคนอย่าเพิ่งเล่นได้ไหมครับขอไปเข้าห้องน้ำก่
เอาพี่กิ๊กโชว์ใครพี่คิงอยากเห็นใครในปฏิทิน
อ่า
รอด้วยเหรอ
ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
พี่คิงตอบมาช้าก็ได้
นี่จะเหรอเราพี่เทียม
ทุกคนอยากเห็นเดือนไหน อยากเห็นเดือนไหน
อยากเห็นใคร พี่คิงอยากเห็นใคร
พี่อยากเห็นใคร
กีตาร์หรือเปล่า
มาซี
เราไปสุ่มเดือนไหมมันสนุก
พี่คิงพี่คิงอยากเห็นมาซี
พี่อยากเห็นมาเซ่ได้เลยได้เลย
ธันวายนอ่ะวันมาซีธันวายน
ธันวายน
ธันวายน
ผมมาซีผมมาซีธันวายนอ่ะ
ธันวายนค่ะ
เออ
นี่ชัดชัดชัดตึงๆนี่
พี่ต่ายสวัสดีครับพี่ต่ายสวัสดีครับ
มีหน้าห่างปะนี่นี่นี่
สองภาค
นี่มีสองด้านเลย
อ่า
เย้ขอบคุณค่ะ
เกมต่อไปเป็นเกมอะไรเอ่ย
เกมอะไร
เกมต่อไปเกมอะไร
ของพี่ตีของ
เกมต่อไปพี่
อ่ะ
ตีไปพูด
พูดห้ามซ้
อ๋อโอเค
อ่า
ใช่รู้เห็น
พี่ตาปิด
ถ้างั้นเราแจกแก้วคนละใบเลยนะ
เคสสะท้อน
เราให้ไปวาง
เคสข้างหลังอ่ะ
นะ
หรือเปล่า
ตาไปบังตายืนบังนะ
เอากระดาษปิด
เอากระดาษเอากระดาษ
นี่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 ปิดไปเลยบังไปเลยเออ
สลับด้วยสลับด้วยสลับด้วยเมื่อกี้เขาเห็นแล้ว
โอเคประมาณนี้
แล้วมีคนช่วยไหม
เล่นทั้งหมดนะ อันนี้
ใครโทรมา
ทุกคนเชียร์เหมือนเดิม มิวเอาอะไรประมาณนี้ลูกกิจติติชื่ออะไรนะ
อ่ะพี่ครับโทรโทรโทร
มามา
ผมคงใส่ผมคงใส่ไม่มี
โอเค
เอาเครื่องที่สามมา
ตัวที่สาม
ดูด้วยว่ามีกี่เครื่อง
มีใครพกโทรศัพท์มากกว่าหนึ่งเครื่องไหมคะ
กีตาร์ไง
ผมจะพูดทำไม
โอเค พิมพ์หนึ่งมาหน่อยค่ะ เคลียร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ พิมพ์หนึ่งหน่อยจ้า
ใครนะลูกอยากได้หนึ่งร้อย
อันสุดท้ายสีชมพู
ขอสักแบงค์ไม่ได้นะไหนก็ได้
ยี่สิบเรา
อันนี้ใครได้อะเราได้ตังค์
ได้ได้ได้
เฮ้ยเหรอโอเค
โอเค
ถูกเหรอ
ทุกคนพิมพ์หนึ่งมาแล้วนะ
พิมพ์หนึ่งมา
เหมือนเดิมมาทุกคน พิมพ์ชื่อศิลปินที่คุณจะคิดว่าจะชนะในเกมนี้นะคะ เตรียมไว้นะ
พี่นุ๊กไปไหนอ่ะ
แบงค์ร้อยคือชนะใช่ไหมหรือว่า
ไม่
เรียงถูกหมด
คนที่ได้เยอะที่สุด
เรียงถูกหมดใช่
ตีสาม
เนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วเสร็จ
นี่เราเรียก
เรียงหมดทุกแค่เป็นตีสามจะเสร็จ
เราไม่เอาเลยเหรอ
ก็คือต้องให้เรียงทั้งหมดแล้วค่อยบอก
ใช่
ถูก
ใครถูกตำแหน่งไหนเอาเงินไป ตำแหน่งไหนเอาเงินไป
อ๋อ
อ่า
ตั้งไว้
ใช่ เล่นทุกคนนะเล่นทุกคนทุกคนจะเชียร์ว่าใครเอามาทุกคน
ใครจะเป็นคนเดินออกมาคนแรก
ขออนุญาตค่ะ เคลียร์หน้าจออีกรอบนึงนะคะ กดหนึ่งเข้ามาให้อีกทีนะคะ
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
เคลียร์เลยนะคะ
เอ็มโบ
พิมพ์คำตอบของตัวเองไว้นะคะ จับเวลาแค่สิบวินาทีเท่านั้นนะคะกับสำหรับการทาย มาห้า
วางเลขกี่ใบ
สี่
คนละใบ
สาม สองทายมาค่ะทุกคนว่าจะสิ้นสุดแป๊บหนึ่ง
ยังยังยัง
แค่บอกว่าถูกอันไหน
ไม่รู้เรื่อง
ไม่ถ้าถูกอันหนึ่งพวกมันจะตั้งคาไว้ไง มันก็
ไม่จริง ๆ มันต้องวางหมดเลยแล้วเขาจะบอกว่าถูกกี่อัน
ไม่ ไม่ใช่ก็ถูกอันหนึ่งปุ๊บเด็กเอาไปก็จะมันก็จะลดลงเรื่อยๆวางคนละใบก่อน
วางคนละใบก่อน
ไม่เป็นไร
แต่ว่าใครใครใครถูก